สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เวลา 4:02 นนะครับตรงกับวันที่ 14 กันยายน 2025 นะครับฟังกันด่วนๆฟังกันเร็วๆ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ EP นี้ล่าสุดเลยครับแหมสุดมาสุดมันในคู่ดึกในค่ำคืนวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นต่อวันอาทิตย์นะครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เชลซีนะครับแหมโอ้โหสุดมันมากเลยพลิกไปพลิกมา แล้วก็ คาวันโยลงมาตีเสมอให้กับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้าน พลิกเก็บ1แต้ม มาได้จากเชลซีเป็น2-2นะครับในสุดยอดเลยครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่คู่ 18 นาฬิกาของค่ำคืนวันเสาร์นะครับไปที่อิมิเรตสเตเดียมนะครับ ต้อนรับโค้ชใหม่คือแองนะครับแองเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำสเปอร์ได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็โดนไล่ออกแล้วก็ ตกงานอยู่พักหนึ่ง แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย นูโน่นะครับ ที่คุมฟอเรสต์น่าจะมีปัญหากับเจ้าของทีมโดนไล่ออกไปแล้วก็เอาแองเข้ามาทำ แทนนะครับ มาคุมฟอเรสต์แทนนะครับ นัดแรกก็ได้เรื่องนะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอลเจ้าบ้านนะครับ3-0ทำให้อาร์เซนอลณขณะนี้ นำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนนะครับรอคู่นี้รอคู่เบิร์นลี่แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับที่จะ ฟาดฟันกันในเทปมัวในค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับพลาดไม่ได้เลยครับ 2 ทุ่ม เป็นการพบกันระหว่างเบิร์นลี่พบกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้ก็จะเป็น12แต้มเต็มนะครับในการแข่งขันทั้งหมด4นัดณขณะนี้อาร์เซนอลเนี่ยนำที่1ก็จริงนะครับแต่เตะมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่1นัดนะครับโดยสถานการณ์ของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ3แพ้1นะครับมีอยู่9แต้มนะครับ ในการแพ้พ่ายแพ้นั้นก็ไปพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล ในนัด ก่อนฟีฟ่าเดย์นะครับ1-0ด้วยการ ยิงลูกฟรีคิกสุดยอดของดอมนะครับโดมินิกโซบอสไล 1-0ที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เก็บ3แต้มจากอาร์เซนอลไปได้นะครับ ในขณะนี้อาร์เซนอลเนี่ย ขึ้นมานำจ่าฝูงเป็นชั่วคราวนะครับ ไปคู่ที่2นะครับ ไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธนะครับ พบกับไบรตันนะครับเจ้านกนางนวลผลปรากฏว่าบอร์นมัธนะครับโอ้มาแรงแซงทางโค้งแล้วตอนนี้ แพ้ลิเวอร์พูลแค่แมตช์แรกนะครับเนี่ยเอาในนัดนี้เอาชนะเจ้านกนางนวลไปได้นิ่มๆนะครับ2-1แบบหวุดหวิดมากเลยนะครับทำให้สถานการณ์ของบอร์นมัธเนี่ย แทบจะว่า แหมเกือบ 100% นะครับไปแพ้แค่ลิเวอร์พูลนะครับแต้มเท่ากันกับอาร์เซนอลเลยนะครับเนี่ยแข่ง4ชนะ3เลย3นัดเนี่ยชนะรวดเลยครับ3นัดล่าสุดนะครับมีอยู่9แต้มขึ้นอยู่ลำดับที่4ของตารางนะครับ นี่คือบอลมาโอ้สุดยอดนะครับส่วนไบรตันเนี่ยถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่า ช่วงท้ายๆช่วง ต้นๆของไบรตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะอยู่ใน top five นะครับเนี่ยหล่นลงมาอันดับที่13นะครับนัดล่าสุดหลังจากชนะก็มาแพ้นะครับก็ทำให้เก็บแต้มได้4คะแนนจากการแข่งขันทั้งหมด4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2นะครับอยู่อันดับที่13นะครับนั่นคือไบรตันนะครับในนัด ในล่าสุดนะครับ มาดูคู่ต่อไปนะครับ ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วก็สุดมันเหมือนกันนะครับนิวคาสเซิลพบกับวูฟแฮมตันดูฟอร์มวูฟแล้ว ไม่น่าจะแพ้รวด4นัดติดเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะเลยครับ ก็ทำให้โค้ชนะครับเก้าอี้ร้อนแล้วครับหนาวหนาวร้อนๆนะครับเอาอีก1แมตช์นะครับถ้า5แมตช์รวดก็ควรไปนะครับ ทายแอดมินเนี่ยก็ bye bye โบกมือ bye bye แล้วครับไปหาทีมอื่นคุมดีกว่าเพราะว่าไม่ถูกชะตากันแล้วกับวูฟอะไรประมาณนี้ ก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับวูฟแพ้กับเจ้าบ้านนะครับคาถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คไป1-0ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย เก็บ3แต้มรู้สึกว่าจะเป็น3แต้มแรกด้วยนะครับของนิวคาสเซิลเนี่ย จริงด้วยครับ3แต้มแรกหลังจาก4นัดเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้1นะครับมีอยู่5แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด4นัดอยู่อันดับที่9นะครับอยู่อันดับที่9ของนิวคาสเซิล ในนัดวันพฤหัสเนี่ย จะเล่น UCL นะครับเนี่ยจะก็อาจจะแอดมินไม่เห็นตัวหลักหลายคนเลยครับก็ทำให้ นิวคาสเซิลนี่น่าจะเตรียมตัวไป UCL มากกว่านะครับ นะครับนี่คือล่าสุดนะครับของนิวคาสเซิล ส่วนวูฟนะครับ วูฟเนี่ยยังโงหัวไม่ขึ้นนะครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางเตะ4แพ้4นะครับมีอยู่0แต้มนะครับแหมก็เสียประตู แทบทุกนัดเลยครับ9เสีย9นะครับณขณะนี้เนี่ยเสีย9ประตูเลยครับติดลบอยู่7ประตูนะครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันแล้วกันนะครับ คู่ต่อไปไปที่ ฮิลดิกกินสันสเตเดียมนะครับในถิ่นเหย้าของเอเวอร์ตันนะครับนะนี่เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่3อย่างเป็นทางการนะครับของสนามแห่งนี้ที่เอเวอร์ตันเนี่ยย้ายมาจากกูดิสันพาร์คนะครับ นัดนี้เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับผลปรากฏว่าเสมอกันไป0-0นะครับ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเก็บไปทีมละ1คะแนนถือว่างดงามครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย หล่นจากอันดับที่5มาอยู่อันดับที่6นะครับ แข่ง4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับมีอยู่7แต้มนะครับซึ่งต่างกันกับ แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าไม่น่าจะใช่แอสตันวิลล่าเดิมนะฮะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วอยู่ top five นะครับเนี่ย แข่ง4เสมอ2แพ้2มีอยู่2แต้มอยู่อันดับที่19นะครับอยู่ที่อันดับที่19นั่นคือแอสตันวิลล่านะครับ คู่ต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับไปที่เซลเฮิร์ปาร์คครับคริสตัลพาเลซพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับ ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับเสมอกันไป0-0แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับ ในตารางล่าสุดคริสตัลพาเลซเนี่ยยังอยู่อันดับที่8นะครับแข่งขันกันไปทั้งหมด4แมตช์ชนะ1เสมอ3และมีอยู่6แต้มนะครับนี่คือคริสตัลพาเลซส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับ อยู่อันดับที่7นะครับอยู่เหนือคริสตัลพาเลซอยู่1ลำดับนะครับมีอยู่7คะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับมีอยู่7คะแนนนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ดึกขึ้นมาน้อยหนึ่งครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่คือลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจ้าขุนค้อนนะครับเกแฮมพอตเตอร์นี่ก็ อีกคนหนึ่งครับที่เก้าอี้จับเก้าอี้ไม่ได้กันร้อนๆอุ่นๆร้อนๆขึ้นมาละตอนนี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองครับนำทีมโดยโทมัสแฟรงค์นะครับ ผลปรากฏว่า ทีมของโทมัสแฟรงค์สเปอร์นะครับถล่มเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดกระจุยกระจายนะครับ3-0โดยเวสต์แฮมโดนไล่ออก1คนนะครับทำให้สเปอร์นะครับ เก็บ3แต้มเท่ากับสกอร์ออกจากถิ่นลอนดอนสเตเดียมไปได้แบบสบายสบายถือว่าสบายนะครับสบายก็แอดมินนั่งดูอยู่ก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายครับเล่นไปตามเกมนะครับสเปอร์อยู่อันดับที่2ณขณะนี้นะครับแข่ง4ชนะ3แพ้1นะครับมีอยู่9แต้มนะครับนี่คือผลงานของสเปอร์ล่าสุดวนมาดูเวสต์แฮมนะครับขึ้นมาน้อยหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็หล่นลงไปที่18เหมือนเดิมนะครับ ก่อนฟีฟ่าเดย์โดดขึ้นมาอันดับที่15หรือ16นะแล้วก็หล่นลงไปที่18เหมือนเดิมหลังจากแพ้นัดนี้นะครับ แข่ง4ชนะ1แพ้3นะครับมีอยู่3แต้มนะครับ ก็ จับดูเก้าอี้ก็ร้อนๆแล้วครับของ เกแฮมพอตเตอร์รู้สึกว่าจะหนาวๆแล้วไม่ได้ละทีเนี้ย ในนัดต่อไปเนี่ยต้องชนะนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำ เขาเรียกว่าอะไรนำโปรแกรม อาทิตย์หน้ามาให้ชมอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ คืนนี้ครับ คู่แรกนะครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับเบิร์นลี่นะครับจะเปิดเทปมัวสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแชมป์เก่านะครับโดยนัดล่าสุดของ ลิเวอร์พูลเนี่ยเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลนะครับณตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ย ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ รอว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเก็บ3แต้มออกจากถิ่นเทปมัวได้หรือไม่นะครับถ้าหากว่า เก็บได้ก็จะเป็น12แต้มเต็มนะครับก็จะแซงขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะทำดาร์บี้แมตช์เมืองแมนยูกันนะครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แอดมินดูโอ้โห กานาโชเพิ่งย้ายออกจากแมนยูไปเนี่ยแล้วก็แต่ก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาเลยครับเพราะว่าฟอร์มบูด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับ โดยผลงานล่าสุดไม่ต้องไปค้นหานะครับ ก็เรามาดู ว่าอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้เป็นเช่นไรนะครับ อันดับคะแนนนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหรือเปล่าโอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้โหลดลงไป อยู่อันดับที่16นะส่วนอันดับที่11เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหชอบหมายเลขนี้มากเลยหมายเลขที่11นี่ณขณะนี้แข่ง3ชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับมีอยู่4แต้มนะครับนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้นะครับ ก็ถือว่า ฟอร์มน่าจะดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งแพ้รวดมา2นัดแล้ว ก็อยู่อันดับที่16นะครับตามหลังลีดอยู่1แต้มนะครับแข่ง3ชนะ1แพ้2นะครับมีอยู่3แต้มซึ่งเป๊ปกาเวียร่าไม่รู้ว่าจะเอาแผนไหนออกมาใช้แล้ว ก่อนนำเข้านักเตะเยอะแยะไปหมดเลยสุดท้ายก็คือทำผลงานได้แค่นี้จะเก้าอี้ร้อนหรือเปล่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ระดับเป๊ปกาวิโอล่าเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าจะออกถ้าจะตันอยู่ที่แมนซิตี้แล้วไปคุมทีมอื่นก็ยังได้เลยอะไรประมาณนี้เขาก็ยัง แอดมินเชื่อว่าเขายังสามารถทำผลงานได้ดีมากกว่าที่จะอยู่แมนซีแล้วมั้งแมนซีนี่น่าจะตันแล้วแหละแผนน่าจะตันแล้วแหละ ดังนั้น ในวันนี้นะครับในดาร์บี้แมตช์ ที่จะพบกันใน 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับแอดมินก็จะดูอยู่ครับเมือง แมนเชสเตอร์ นี่ถือว่าแหมเข้ามาเจอกันเนี่ยถูกคู่ถูกเวลาเลยครับ คือห่วยทั้งคู่ว่างั้นเอาตรงๆผลงานห่วยทั้งคู่ มารูเบนอาบูรีเนี่ย หากว่าชนะแมนซี่ได้เนี่ย จะถือว่าเป็นผลงานที่สุดปังเลยแฟนแมนยูเนี่ยจะยิ้มยิ้มเลยนะครับเพราะว่า สามารถโค่นแมนซี่ได้เนี่ยแหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะทำอย่างนั้นได้ดังนั้น 22:30 น.โปรดติดตามนะครับรับชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับ คืนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยครับ ตี 4:13 น.ไล่ตั้งแต่ดูบอลตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับส่วนคู่อาร์เซนอลแอดมินไม่ได้ดูแอดมินไปส่งลูกชายของนู่นแล้วก็ดูมาตั้งแต่คู่แรกสลับไปสลับมาจนถึงเนี่ยแหละ จนถึงตี 4นะอย่างเมามันนะครับชีวิตนี้ก็ฟุตบอลนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหลับฝันดีนะครับนอนตื่นเที่ยงก็ได้นะครับวันพรุ่งนี้วันหยุดเนาะ ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ